ดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้วันที่ 29 นะคะ
ก็เป็นเหมือนที่บอกเมื่อวานนะฮะว่าเมื่อวานจะแรงนะฮะ
วันพฤหัส ค่ะ
วันนี้ก็จะซึมนะฮะ
อ๋อค่ะ
พูดต่อไหมลง
ฮะพรุ่งนี้ลงเหรอ
<laughs> พรุ่งนี้ลงนะฮะ
จริงเหรอ
เอาจุดได้ไหมว่าลบกี่จุด
<laughs> ลงกี่จุดอะ
พรุ่งนี้ลบ5 จุด
อ้าวลบ
แล้วไปวัดกันตอนต้นนะฮะ
เพราะอะไรคะถึงลงพรุ่งนี้คะ
ไม่รู้ฮะเพราะเรื่องจบแล้วฮะผลประโยชน์จบแล้ว
ทาง พี่ก็ต้องบอกสิเทคนิค
ก็ที่ดีผลประโยชน์นะฮะที่เราพูดเมื่อวานบอกว่าใครเจ็บใครซื้อมาเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องทำปิดก็คือคนที่ติดหุ้นก็ต้องทำปิด
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่าคนซื้อก็เป็นพอร์ตโบรกเกอร์กับสถาบันในประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะสถาบันในประเทศเนี่ยซื้อเพราะว่าเขาซื้อสะสมนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่สนใจขึ้นมาเขาก็ซื้อไปนะฮะเขาก็อาศัยปิด
ค่ะ
book ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนพอร์ตโบรกเกอร์ก็คือติดไงก็ต้องลากขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ถูกต้องหมดนะฮะพอซื้อเมื่อวานวันเดียววันนี้เขาไม่ทำอะไรกันอยู่แล้วที่บอกนะฮะเพราะทุกคนเขาปิดงวดเขาให้เกียรติกันเขาก็จะไม่มีใครมาทุบมาอะไรกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยืนอยู่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผลประโยชน์ที่ได้ก็คือผลประโยชน์จากการปิดบัญชีเนี่ยในการทำ
ค่ะ ค่ะ
book มันก็จบแล้ว
ค่ะ
ในเรื่องของ future เนี่ยมันก็คือจบแล้วนะฮะ future ที่ไปปิดกันตัว
ค่ะ
M มันก็จบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ผลประโยชน์ก็หมดแล้ว พอพวกนี้ผลประโยชน์หมดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่างั้นไปพักกัน2 วัน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันเปิดมานะครับ วันที่2 กรกฎาคมก็ค่อยมาสู้กันใหม่
อ๋อค่ะ
ค่อยมาเล่นเกมกันต่อ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อวันศุกร์นี้ก็ชิงแชมป์ยูโรด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อก็คงเตรียมขายหุ้นไปจ่ายกันด้วยมั้ง
<laughs> จ่ายบอล <laughs> ตลาดบอลใหญ่นะ
ใช่
<laughs> ที่ยุโรปนะคะก็จะมีเล่นบอลด้วย
เพราะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับที่เราพูดไว้เมื่อวานเราถ้าฟังซีรีส์ให้ต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
ซีรีส์เมื่อวานก็บอกวันนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะนั้นเมื่อวานใครเอาหุ้นกลับบ้านไปวันนี้ก็คืนเข้าไปซะแต่พรุ่งนี้ค่อยคิดว่า
ค่ะ อืม จะเก็บจุดไหน
เอาละ พรุ่งนี้เราจะเล่นขึ้นหรือเล่นลงนะฮะเพราะปกติของการทำ
เล่นขึ้นลง
video dressing เนี่ยต้องลากต่อไปเพื่อที่จะไปขาย นะครับก็คือในต้นสัปดาห์เนี่ยต้องลากไปขายนะฮะคราวนี้ถามว่าลากได้ไหมนะครับก็คือว่าถ้าเรื่องมีเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงมากล่ะแล้วก็มานั่งดูก็คือตอนนี้ประชุมยูโรอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประชุมมันถามว่าประชุมมันก็มีเรื่องเท่ากับศูนย์หรือร้ายแรงไม่มีเพราะประชุมเนี่ยเพื่อประโยชน์นะฮะเพื่อประโยชน์แค่นั้นเองไม่มีอะไรร้ายเพราะนั้นก็มันก็น่าจะลากต่อใช่ไหม
อืมค่ะ
มันน่าจะลากต่อและนี่เราดูแต่ถ้าดูในแง่ของ ชาร์ตของทางเทคนิคนะฮะมันก็บอกว่านะครับมันก็บอกว่านะฮะว่าถ้ามันผ่านนะครับมันทำแล้วก็มันเบรก 1166.48 นะฮะที่เราพูดถึงเมื่อวานนะฮะ
อืม
ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านขึ้นไปต่อทดสอบที่ 1181.69 นะฮะแล้วก็อาจจะเลยเถิดไปที่ 1,200 นะฮะ
ค่ะ
ก็จบรอบนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ไปแค่นั้นนะ
อืม ค่ะไปเช่นนั้น
ส่วนหุ้นที่ขึ้นมาอย่างหุ้นโรงพยาบาลวันนี้ก็ทำแท่งนี้เรียกว่าแท่งกลับตัว
ค่ะ
ต้องปรับฐานแล้วนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรเนี่ยนะฮะ
ทะลุเป้าแล้วนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพ
ก็ทะลุเราให้ 101.5 ก็ขึ้นไป 103 ก็รู้จักพอนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
รู้จักพอบางคนก็ขายตั้งแต่97ก็เดี๋ยวก็ได้ซื้อต่ำกว่านะฮะ
ค่ะก็ใจเย็นๆนะคะ
คุณจะ ขึ้นต่อต้องปรับฐานถ้า volume มันออกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ในระยะยาวก็จะไปไกล นะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบซีเรียสมากนะฮะ
อืมค่ะ
มากนักนะครับส่วนใครที่
ค่ะ
future ใช่ไหม
ค่ะ
future เมื่อเช้าให้ไว้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
เล่นสองขาเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยมันเนื่องจากมันเป็น sideway นะครับ
ค่ะ
ใน future เมื่อเช้าก็จะเป็นนะครับก็คือ เด้ง short นะฮะเด้ง short นะฮะเด้ง
ค่ะ
short stop loss 813.5 ก็ไม่ถึงว่าถ้าเด้งไม่ถึง 813.5 เนี่ยก็จะเป็น short
ค่ะ
นะครับย่อ long 800.4 นะฮะไม่ถึงว่าถ้ามันลงมาและไม่ต่ำกว่า 800.4 ก็เป็น long นะฮะเมื่อเช้า future ตัว U นะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปที่ 807 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
807 แล้วก็หมดแรงพอหมดแรงก็เป็น
ค่ะ
short เราไม่ต้องรอให้ถึง
ค่ะ
813 นะฮะ 813 เป็น stop loss นะฮะ
ค่ะ
เราก็ short พอ short แล้วลงมาพอไม่หลุด 800.5 เราก็ long กลับ
อืม
เท่าเราก็เล่นไปทางซ้ายทางขวา
ค่ะ
คือถ้าอ่านชาร์ตอ่านที่แนะนำก็จะเป็นแบบนี้ส่วนกรอบใหญ่เนี่ยเป็นการ
ค่ะ
sideway นะครับ
ค่ะ
ของ future อยู่ที่นะครับอยู่ที่787 818 นะฮะหมายถึงว่าถ้าเห็น
ค่ะ
818.1 เนี่ยก็จะเป็น long ตรงนั้นถึงจะกลับมาเป็น long นะฮะ
ค่ะ
เป็น long แล้วก็ขึ้นไปถึงไหนก็จนกว่าจะมีแท่งสัญญาณกลับตัวหนึ่งแท่งนะครับ
ค่ะ
ส่วน stop loss 787 นะครับหมายถึงว่าถ้าเห็น 787 เนี่ยก็คือว่ามันลงไปแล้วล่ะนะฮะมันลงไปนะฮะลงไปก็คือมันถึง 787 เป็น short นะฮะเป็น follow short นะฮะ
ค่ะ
นะครับคราวนี้ก็ต้องดูตรงเนี้ยเราบอกว่าถ้าเขียนแบบนี้มันไม่ถึงว่าถ้ามันทำ824 เรายกนะครับมันขึ้นไปจบที่ 830 แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
stop loss 8787 ก็จะเปลี่ยนเพราะการลงไปข้างใหม่มันจะไม่หลุดนะฮะ
ค่ะ
มันจะยังไม่หลุดแต่ถ้ามันขึ้นมาแค่817ยกตัวอย่างแล้วมันลงเลยนะฮะมันลงเลยอันเนี้ยมันจะหลุด787นะฮะ
ค่ะ
คือเทคนิคมันเป็นแบบเนี้ยนี่พูดภาษาเทคนิคเพียวๆนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนในกรอบย่อยวันเมื่อเช้าใครขึ้นมาก็ short ไปไม่ถึง short ก็คงน่าจะเป็น short close นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลงมา long ใหม่ก็เป็น
อืม
102อะไรนะ802 803ได้หมดนะฮะในสภาวะแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้ตอนนี้กำลังเขี่ย high นะครับสูงกว่านะครับสูงกว่า 807.1 คือของเมื่อเช้านะฮะ
ค่ะ
มันก็บอกว่าเอา วันจันทร์ไปต่อนะฮะ
วันจันทร์ไปต่อก็วันจันทร์พี่อ๋อวันจันทร์ ไปต่อแต่วันศุกร์ตกใช่ไหมคะ
วันศุกร์อาจจะลงแต่วันจันทร์ไปต่อ
อ๋อ
วันศุกร์ตกมาเอาของกลับบ้าน นะ
ก็
ไม่ต้องรีบไปไล่ลองตอนนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องลงก่อนนะฮะ
ค่ะ
มารยาทนะครับเพราะผลประโยชน์หมดแล้วอะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นคนที
ผลประโยชน์จะเกิดใหม่ก็คือตอนต้นสัปดาห์
่ ค่ะ
ว่าของที่เอามาเนี่ยนะครับมันร้อนไหม
อืม
มันจะต้องไปขายให้ใครหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ถ้าขายให้ใครก็ต้องลากขึ้นไปขายนะฮะ ก็นี่เป็นเรื่องของ Windows Dressing นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ
มีพี่ มี
มีก็คือใครมี BGS ก็ขายนะฮะ
<laughs> มีอะไรนะ
ใช่
BGX นะคะโรงพยาบาลกรุงเทพ
ใครมี BGS ก็ขายแล้วใครมีหุ้น KBank เนี่ย
อ่ะ
KBank ก็คือว่าเมื่อวานขึ้นไปแล้ว volume ที่เราบอกนะ volume มันสูงแล้วมันไม่เบรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่มันจะทำ new high เนี่ยมันก็ลำบากนะฮะเพราะว่าเว้นแต่ว่ามันย่อมาก่อนแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะฮะแล้วตรงที่185เนี่ยนะครับก็คือไอ้165เนี่ย
ค่ะ
volume สมมติว่าสัก800หรือ1,000 ล้านนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือกระโดดขึ้นไป
ค่ะ
volume 2,000 อย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าเบรกนะที่จะทำ
ค่ะ
new high ได้นะครับ
ค่ะ
แต่เทคนิคจะเป็นแบบนี้นะฮะถามว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่เขาก็ทำ
ค่ะ
Windows Dressing
ค่ะ
นะครับ
ถ้าทำ Windows Dressing ตรงนี้ถ้าเราจะเข้าไป
ทำแค่วันนี้นะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ทำนะ
อ๋อถ้าเราจะเก็บหุ้นนี่ก็ต้องรอเก็บเมื่อไหร่หรือว่าเราต้องขายออกคะ
รอพรุ่งวันพรุ่งนี้ก็ผลประโยชน์หมดเขาก็จะทิ้งลงมานะฮะ
เหรอ
บางส่วนนะก็จะย่อลงมาเพราะพรุ่งนี้ไม่ไปคนมาอ้าวไม่ไปแล้วเหรอแล้วก็ประชุมยุโรปเขาประชุมกันนี่ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ยุโรปก็ประชุมกันถ้าอย่างนั้น เราขายก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยนะพรุ่งนี้ก็บอกงั้นตามใจ
ค่ะ
จะขายก่อนใช่ไหมพรุ่งนี้ลงมาซื้อแล้วกันถ้างั้นนะ
อื ม
ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะไม่มีอะไรแต่ผมคิดว่าในที่บอกมาตั้งนานแล้วนะครับว่ามันน่าจะหลังจากปิดงวดแล้วขึ้นต่อแต่อย่าไปคาดหวังมากนะครับเราก็คงคาดหวังแถวตามทฤษฎีก็189นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะเอากันจริงๆนะฮะหนักๆจริงๆเนี่ยมันก็คือมันคงได้ถึง 1,000 ปิดกฎนะปิดกฎนะครับ 1,218 นะฮะ อันนั้นไม่ถึงว่าขึ้นไปเป็นที่เรียกว่า B failure เลยนะฮะอยู่แถวๆนั้น
ค่ะ
1218 นะครับ
ค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าดูจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยก็คือลงมาตรง80แล้วลงมาต่ำกว่า80ลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยเหลือนิดเดียวอย่างมากก็75เหรียญนะครับแล้วเวลาที่เหลือของปีนี้จะลงไปไหนอะ ลงไม่ได้ก็ต้องขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันเล่นการพนันกันหมดมันก็ต้องขึ้นไป90เหรียญ100เหรียญเพราะนั้นก็เป็นไปได้ที่หุ้นน้ำมันจะ rebound จากช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ในขณะที่หุ้นแบงก์ก็ไม่ได้เสียทรงถูกไหมครับอยู่ข้างบนหุ้นสื่อสารก็พร้อมที่จะขึ้นทำ new high นะฮะหุ้น อะไรนะ CPO CPF พวกนี้ก็มันก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไปได้จากตรงนี้ 10% เพราะนั้นหุ้นมันก็ขึ้นได้ฮะ
อืม
ทำไมจะขึ้นไม่ได้ปัญหาว่าถ้าหุ้นจะขึ้นไม่ มันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากหุ้นน้ำมันขึ้นไม่ได้เซ็ตมันก็จะขึ้นได้ไม่ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
sentiment ตลาดก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าราคาน้ำมันมันมาอยู่ต่ำๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปได้นะฮะ พอมันไปได้ปั๊บหุ้นที่มันขึ้นมาช่วยพยุงตลาดตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
คือหุ้นโรงพยาบาลหุ้นที่ดินอะไรพวกนี้มันก็ไม่
ค่ะค่ะ
มันงอนนะฮะทำหน้าที่เสร็จแล้วมันก็ลง
ค่ะเอ๊ะวันนี้
ก็สลับไปสลับมานะฮะ
เมื่อวานพี่บอกว่าขึ้นมา15จุดนะคะก็ขึ้นมาจริงๆแล้ววันนี้พี่บอกว่าจะต้องขึ้นมาเท่าไหร่คะ
ใช่ วันนี้เราบอกว่ามันจะซึมแล้วก็มันทำปิดตอนนี้มันทำปิดตอนท้ายอยู่นะฮะ
11จุดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
แต่มันลงไปติดลบเลยนะครับ มันขึ้นมา5จุดแล้วมันลงไปปิดลบนะตอนนี้มันทำ
โอ้
window นะครับมันก็เพิ่งมาทำปิดตอนนี้นะฮะ
น่าจะบวกอีกมาเท่าไหร่1180ไหมคะ
ไม่มีสาระสำคัญ
อ๋อค่ะ
นะครับก็คือว่าถ้า ผมว่านะไม่ต้องหรอกนะฮะปิดแค่บวกแค่แบบ 5-6 จุด
ค่ะ
7 จุดก็พอนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าไปปิดโชว์เนี่ยสมมติคุณไปปิด1180เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นแนวต้านพอดีแล้วถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ไปต่อมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะงั้นพรุ่งนี้ก็ต้องไปต่อเลย
อืม
พรุ่งนี้ต้องไปเลยนะฮะเพราะว่าไอ้1181เนี่ยมันเป็นไฮเดิมนะครับซึ่งมันต้องผ่านแล้วคุณยืดขึ้นมา10จุด
ค่ะ อืม
ยืดขึ้นมาเนี่ยที่จะผ่านโดย2วันนะครับ26จุดนะครับ
ค่ะ
คุณเจอแรงขายอยู่แล้วอะ
อ๋อค่ะ
เพราะคนเขาซื้อข้างล่างเขากำไรเยอะเขาก็ขายนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาปิดมากกว่านี้ก็ได้
ค่ะค่ะ
นะครับปิดแถวไหนก็ได้ที่สูงกว่า1168เนี่ย
อืม
คือมันเป็นขาขึ้นน่ะมันชนะขาขึ้นไม่ถึงว่ามันขึ้นไปข้างบนน่ะมันเห็น
ค่ะ
1,200 เนี่ย
อ่าได้
ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าพวกถามว่าพรุ่งนี้ถ้าคุณบันดันวันนี้ถ้าเต็มๆนะฮะถ้าดันเต็มก็ต้องดันให้ผ่านไปเลยนะ1182อ่ะ
1182เอาทำให้ได้ได้ไหมวันนี้
ดัน 185ไปเลยก็ได้ก็พรุ่งนี้ย่อลงมาแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเบรกไปแล้วใช่ไหมครับ
1185 ค่ะค่ะ
ย่อลงมาคุณอาจจะลบ5จุด10จุดเพราะนั้นต้นสัปดาห์คุณก็วิ่งต่อได้เลยเหมือนกัน
โอเคงั้นจับตาดูว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะดันไปปิดที่1182กับ 1185
คือผมพูดถึงว่าแค่1166ก็พอแล้ว อันนี้มัน1177นะมันก็เกินพอแล้วก็การมาไล่กันในช่วงท้ายเนี่ยก็คือว่ามันเป็นฤดูกาลของทำ
ค่ะค่ะ
window dressing ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็มีการไล่กันแค่นี้เอง
ค่ะ
ไล่ขึ้นมาโชว์นะฮะ
อ๋อ
เพื่อที่จะทำปิด book ให้ดูดีที่สุดนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นถามว่าจำเป็นต้องไป1181
อืม
1185ไหมไม่จำเป็น
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าทำไปก็พูดไปต่อไปเลย
อืม
นะครับเปิดมาก็เลิกเลย
ค่ะอ่ะ
ชัดเปิดมาวันที่1กรกฎาคมก็เลิกเลยนะ
พี่ พี่ไปขอวันนี้ได้ไหมว่าจะเอา long หรือว่า short ค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือเราลองมาแล้วเมื่อตอนกลางวันใช่ไหมลงไปถึง802
ค่ะ
801เราลองมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเราจะเอากลับบ้านไหมนะฮะก็คือมันก็ขึ้นมาแถวๆ813.5นะฮะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเอากลับก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อปิดเลยใช่ไหมคะ
ปิดไปเลย
ส่วนท่านที่ไม่มีจะเอายังไงกับวันนี้
ถ้าไม่มีก็คือว่าลองที่มันเกิดจากวันก่อนเนี่ยที่คือลองมานะครับลองมาเราลองมาเนี่ยคือคนที่จะถือเอากลับได้เนี่ยคือคนที่ลองมาจาก791หรือว่าลองมาจาก800ใช่ไหมครับ
short ไว้ไหม ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เอากลับได้แต่คนที่จะเพิ่งมาลองตอนเนี้ย คุณรอเล่นพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้มันก็ย่อ long เด้ง short ระหว่างวันมันก็ได้10 จุดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ วันนี้ก็อย่าเพิ่งทำ คนที่รอฟังพี่วันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ คุณจะทำไปทำไมอ่ะเพราะว่า2วันมันขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะจาก 790แล้วนี่
ค่ะ อ๋อ เอา
810.9 ใช่
ย่อแล้ว short ก่อนไม่ได้เหรอคะ
ตอนนี้มันเป็น long ไงเพราะ discount มัน8จุดมันไม่เป็น short นะ
ค่ะ อืม
short จะถูกไฟช็อตนะ คือผมสรุปว่าผมดูว่ามันทำ
<laughs>
new high
อ่า
high ของมันคือ818อ่ะ
อ๋อ
ผมมองว่ามันทำ new high
ค่ะ
นะครับแต่ผมมองมันทำ new high เนี่ยก็คือว่าในสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเนาะ
ผมไม่ได้มองสัปดาห์นี้แต่มันจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้แต่ปกติแล้วถ้าทำ
ค่ะ ค่ะ
window dressing พรุ่งนี้มันจะจ่อย
ค่ะอ๋อจ่อยค่ะค่ะ
นะฮะ โอเคนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ